สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องรูปร่างลักษณะของกลองยาวแล้วก็ประวัติคร่าวๆของกลองยาวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับประวัติของกลองยาวกันก่อน ประวัติกลองยาว กลองยาวมาจากไหน กลองยาวเนี่ยเรา ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือประเทศพม่านะคะ เราตอนนั้นในสมัย กรุงธนบุรี หรือในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ เราได้เห็นแบบอย่างจากทหารพม่านะคะ เห็นตีกลองยาวกันสนุกสนานเลย เราก็ เอามาเป็นแบบอย่างของเราบ้าง ก็คือเอามาใช้ใน ประเทศของเราเองนะคะ จึงได้กลองยาวในรูปร่างลักษณะ ของแบบของเรา ทีนี้ กลองยาวมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ กลองยาวเนี่ย ชื่อมันบอกอยู่แล้วนะคะ กลองยาวจะมีรูปร่างลักษณะที่ยาวนะคะ โดยส่วนใหญ่ของ เนื้อกลองยาวนะคะทำมาจากไม้ มีลำโพงอยู่ข้างใต้ หน้ากลองนะคะจะขึงด้วยหนังหน้าเดียว ใช้ กาววิทยาศาสตร์ หรือ กล้วยตากนะคะ สมัยก่อนก็จะใช้กล้วยตากตามเอา แล้วก็เอามาแปะตรงกลางกลองก็จะได้เป็นเสียงที่ดังกังวาน ทีนี้มันมีฝาแฝดของเขาอยู่ ฝาแฝดของเขาเนี่ย จะมี รูปร่างคล้ายๆกันนะคะ แต่มีลักษณะที่สั้นกว่า เรียกว่า โทนลำมนา ค่ะ อันนี้เรียกว่าลำมนา อันนี้เรียกว่าโทน เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตีกันก่อนนะคะ จะใช้ในวงเครื่องสายหรือวงมโหรีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเข้าเรื่องวงกลองยาวของเรากันก่อน วงกลองยาว จะมีเครื่องไม่ได้มีเฉพาะ กลองยาวอย่างเดียวนะคะ จะมีเครื่องประกอบจังหวะที่ช่วยให้จังหวะ กลองยาว หัวใจสำคัญ หลักของวงกลองยาวก็คือโหม่งนะคะ จะใช้โหม่งก็คือเราจะโห่3เที่ยวก่อน เมื่อเราโห่3เที่ยวเสร็จ โห่เสร็จ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 อีกรอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วเครื่องอื่นๆก็จะ ขึ้นตามพร้อมๆกันนะคะ มงคือหัวใจสำคัญหลักของวงกลองยาวเลย ต่อไป กรับเนี่ย จะมีอยู่2แบบ แต่ถ้าเป็นวงของกลองยาวเนี่ยจะใช้กรับแบบนี้นะคะ อีกกรับหนึ่งที่เราเห็นกันทั่วไปอันนั้นเขาจะเรียกว่ากรับเสภาที่จะรูปร่างจะอ้วนๆหน่อย อันนี้เป็นกรับที่ใช้ใน วงภาษาชาติพันธุ์ หรือแล้วก็วงกลองยาวนะคะ จะตีพร้อมกับจังหวะ ตก ทีนี้ อันนี้คือฉิ่งนะคะ จะมีอยู่2เสียง ชิง ฉับ ชิง ฉับ กลับกับหมงเมื่อกี้นี้นะคะ จะตีพร้อมฉับ ทีนี้ถ้าใช้ในวงกลองยาวเขาก็จะไม่ได้เล่นช้านะคะ เขาจะใช้อัตราจังหวะชั้นเดียว ถ้าร้องเพลงพวกลูกทุ่ง จังหวะที่มันเป็นสามช่าก็จะเพิ่มอัพจังหวะให้เร็วขึ้น จะกลายเป็นอัตราจังหวะครึ่งชั้นนะคะ เป็นต้น นี่คือฉิ่ง ต่อไป นี่คือฉาบ ฉาบอะไรคะ ฉาบใหญ่นะคะ ตีพร้อมกับจังหวะตกเหมือนกัน ก็คือจังหวะฉับนะคะ เสียงก็จะดังแช่ ชิงแช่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  ตีพร้อมกับจังหวะ ตกนะคะ ทีนี้ อันนี้คือ ฉาบเล็กนะคะ ฉาบเล็กตีเหมือนฉาบใหญ่ไหม ไม่ใช่นะคะ ฉาบเล็กเนี่ยจะตีไม่เหมือนใครเลย จะตีจังหวะยก จะดังเป็นเสียงแช่วับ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  ตีพร้อมฉิ่งนะคะ ชิงฉับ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 นะคะ ยากที่สุดเลย สรุปแล้วหัวใจสำคัญหลักของวงกลองยาวคือเครื่องประกอบจังหวะอะไรคะ โมงขาดไม่ได้เลย จริงๆทุกเครื่องเนี่ยขาดไม่ได้ แต่ถ้าสำคัญที่สุดเนี่ยคือโมงกับฉาบใหญ่ ทีนี้เรามาดูเรื่องเสียงของกลองก่อน อ่ะ ลืมบอก วงกลองยาวใช้เล่นตั้งแต่กี่คนขึ้นไปคะ ถ้าเป็นวงขนาดเล็กจริงๆ นับเฉพาะกลองยาวนะคะ จะใช้กลองยาว 4 ตัว แล้วก็เครื่องประกอบจังหวะ อีก ถ้าเป็นวงขนาดเล็กนะคะ ก็มีโมง มีฉาบ แต่ถ้าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ 10 ใบ 20 ใบขึ้นไปก็จะมีเครื่องประกอบจังหวะที่ครบนะคะ ทีนี้เรามาดูเสียงของกลองกันดีกว่า กลองยาวจะมีอยู่ 3 เสียงนะคะ กลองยาวจะมีเสียง เพิ่ง บอม แล้วก็ปะ แต่ส่วนใหญ่ปะเนี่ยเราจะใช้มืออีกมือหนึ่งก็คือมือข้างซ้ายเนี่ยคอยค้ำจังหวะไว้ เช่น จังหวะพื้นฐานนะคะ ปะเพิ่งปะเพิ่งปะเพิ่งบอม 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 อ้าวปะเพิ่งปะเพิ่งปะเพิ่งบอม สรุปกลองยาวมีอยู่กี่เสียงคะ มีอยู่3เสียง คือเสียง เพิ่ง ปะ แล้วก็ บอม บอมถ้ากลัวสับสนก็ใช้กำมือก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองท่องไปพร้อมๆกัน อันนี้คือวิธีการนั่งตีของกลองยาวนะคะ ถ้านั่งโดยเก้าอี้ก็จะนั่งลักษณะนี้ แต่ถ้านั่งกับพื้นก็จะนั่งแบบหัตถมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกัน 1 2 3 ปะเพิ่งปะเพิ่งปะเพิ่งบอม ปะเพิ่งปะเพิ่งปะเพิ่งบอม นักเรียนถ้าสมมติยังไม่มีอุปกรณ์กลองยาวนะคะ ให้ใช้มือก่อน มือข้างซ้ายอยู่ข้างบน ขวาอยู่ข้างล่าง เวลาท่องแบบนี้นะคะ ปะเพิ่งปะเพิ่งปะเพิ่งบอม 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 ตามจังหวะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะท่องไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 ปะเพิ่งปะเพิ่งปะเพิ่งบอม ปะเพิ่งปะเพิ่งปะเพิ่งบอม ปะเพิ่งปะเเพิงปะเพิงบอมเที่ยวปะเพิงปะเพิงปะเพิงบอมเราท่องเอง เวลาหม่งขึ้นหม่งจะขึ้นประมาณ8เที่ยวนะคะ แล้วกลองก็จะขึ้นเป็นเสียง เปิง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 อีก8เที่ยว เดี๋ยวดูสาธิตการตีก่อนนะคะ ก็คือก่อนจะเข้าเนื้อปะเพิงปะเพิงปะเพิงบอมเนี่ยมันต้องมีเกริ่นก่อน เกริ่นของเขาอ่ะโมง8เที่ยว 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ปะเพิงปะเพิงปะเพิงบ่อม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 อ้าว ทีนี้การยืนตีนะคะ ก็จะต้องใส่สายสะพายด้วย แล้วก็ยืนในลักษณะนี้นะคะ วิธีการตีก็เหมือนกันเลย ค่ะ วันนี้เราได้ความรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของกลองยาว ประวัติของกลองยาวคร่าวๆ แล้วก็วงกลองยาวนะคะ วงกลองยาวมีเครื่องประกอบจังหวะอะไรบ้างนะคะ ก็ให้นักเรียนไปทบทวนกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำใบงานที่ครูให้ไว้นะคะ สวัสดีค่ะ